กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับรายการ Viewfinder นะคะสำหรับใครที่อยากจะเลือกของรางวัลในวันนี้นะคะ อย่าลืมทายปริศนาหนังในซองเข้ามานะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้ว สองคำใบ้นะคะคำใบ้แรกคือปลอมตัว ปลอมตัวคำใบ้ที่สองนะคะ คือยาเสพติดและเงินค่ะ ยาเสพติดและเงินก็ยังส่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ หรือว่าร่วมสนุกนะคะ ส่งประเด็นมาพูดคุยกับเราก็ได้นะคะ ประเด็นของเราในวันนี้ก็คือ คุณอยากมีตัวละครไหน คุณอยากให้มีตัวละครไหนในจักรวาล Monster นะคะ ส่งเข้ามาพร้อมกับเหตุผลนะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลย และตอนนี้ถึงเวลาของ Dirty Grandpa สักค่ะ
I want you to know how much I appreciate you doing this for me.
Did you just get naked?
That's the best way to sleep.
Oh my God.
I want you to tear open my bra like it's a social security check. Now fumble around and pretend like you're trying to find your glasses.
I found them. I can see.
สู่ช่วง Home Entertainment ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ช่วงเวลาที่เราจะหยิบเอาหนังที่ชมที่บ้านในที่พักอาศัยมาให้ได้ดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพี่ต่อจะเป็นคนแนะนำครับ แล้ววันนี้หนังที่หยิบมาเป็นหนังที่เข้าโรงปกติเข้าไหมพี่
ไม่แน่ใจ
เข้าแวบๆมั้งฮะ แล้วก็ได้มาเป็นแผ่นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลงานล่าสุดของโรเบิร์ตเดเนโรที่มาพร้อมกับแซคเอฟรอนนะครับในภาพยนตร์
โอ้โหกล้ามอกแซค เอฟรอนนี่เขาเด็ดทุกเรื่องไง
กล้ามโรเบิร์ตเดเนโรไม่เด็ด <laughs> หนังที่ผมได้ยินคำวิจารณ์จากแฟนๆโรเบิร์ตเดเนโรมาว่าขอร้องเลยอย่าดูเลย <laughs> เพราะว่าป๋าพังมากเรื่องนี้อ่ะพี่ต่อพูดถึง Dirty Grandpa นะฮะเรื่องมันว่าเรื่องอะไรครับ
เรื่องมันก็เขาเรียกว่าอะไรฮะเดนิโรแกเล่นเป็นปู่
ครับผม
เป็นปู่ที่มีอดีตที่ลึกลับอ่ะก็คือไม่ค่อยสนิทกับพ่อ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็มีเคยสนิทกับหลานอยู่พักหนึ่งวันดีคืนดีย่าก็ตายอยู่ด้วยกันมาสี่สิบกว่าปี
หลานนี่คือหลานสาวใช่ไหมฮะ
อ่าปู่ก็ก็เราบอกว่าแกจะเอาไอ้ไอ้ไอ้ทำสิ่งที่ย่าอยากให้ทำ
ครับ ครับ
แต่บังเอิญโดยคล้ายๆว่าเอากระดูกย่าเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าจะทำอะไรนะฮะ
ครับผม
ไปข้าม
เอาเป็นว่ามีภารกิจจะต้องทำอยู่
เหมือน เออภารกิจต้องไปทำสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็แต่แกเนี่ยไม่สามารถขับรถข้ามเขตได้เพราะแกโดนยึดใบขับขี่
ครับ ไม่ใช่ว่าว่าแก่นะฮะ
ข้ามรัฐอ่าข้ามรัฐไม่ได้แกก็เลยต้องให้หลานแกเนี่ยซึ่งเป็นทนายอยู่
ครับผม
อ่ามาช่วยขับรถให้
อืม
แล้วก็เลยกลายเป็นที่มาของเรียกว่าการผจญภัยเนี่ยไปตลอดทางเลย
ครับ
ระหว่างปู่กับหลาน ซึ่งปู่ก็จะทำปู่ก็คือเดนิโรเนี่ยก็จะทำอะไรเพี้ยนเพี้ยนหำหามละหำละหำอยู่ตลอดเวลาไอ้หลานก็ก็เหมือนตกกระไดพลอยโจรน่ะมีคิวจะต้องแต่งงานงานแต่งงานอยู่อ่า
ปู่ก็คือ อ๋อไอ้แซคแอฟฟรอนเรื่องนี้ไม่ได้เพี้ยนเหรอพี่รู้ว่าปกติเราดูคราวที่แล้วที่มันเป็นเพื่อนบ้านนะมัน
ไม่ได้เพี้ยนไม่ได้เพี้ยนไม่ได้เพี้ยน เออมันจะเพี้ยนเพี้ยน
เละมากเลยนะ
ใช่แต่คราวนี้ไม่เพี้ยนเนี่ย
แต่อันนี้เล่นเป็นคนดีหน่อย
ก็เป็นเป็นเออเป็นคนดีอะจะว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วเป็นเดเนโรที่เละหน่อยแทน
เออแล้ว
อ่าพฤติกรรมความห่ามที่เกิดขึ้นในหนังนี่เบอร์ไหนครับ
โอ้
หนังมันบอกว่า Dirty Grandpa นะฮะ
ให้มีห้าให้ห้า <laughs> คือเอาหมดอะแกเอาหมดอะ
อ่ะเช่น เช่นครับพี่ต่อส่วนออกมาจากเดเนโรเป็นส่วนใหญ่ด้วย
ความรุนแรง เอ่ออยากปั๊มเด็กอะไรเงี้ยปั๊มเด็กมหาวิทยาลัยมีความหื่นตลอดเวลา
ครับ
เงืดตลอด
อ่าสูบกัญชา
อะไรอย่างเงี้ยเออตลอดเวลาคืออะไรที่ไม่ได้ทำในช่วงที่อยู่กับย่าเนี่ย
อ๋อ
กูจะทำให้หมดเลยในช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ย
อันนี้คือยา
ย่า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 
แล้วโกนหนวดด้วยแล้วออกเดินทางนะฮะ
เออ เราก็จะได้เห็นเดนิโรทำอะไรแปลกๆที่เราเราไม่คิดว่าจะได้เจอเช่น
ครับผม
แกนั่งเจิกอยู่ในห้อง
ฮะ
เออ
คอร์เลโอเน่นะ
เปิดไปใช่เปิดไปประมาณเจ็ดนาทีที่จะเห็นแก ตึงตั้ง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 อยู่แล้วก็แบบ แล้วมีทิชชู่ด้วยนะ
อ่ามันอยู่ในระดับที่น่าจะมีบางกลุ่มที่ดูไม่ไหวเลยนะพี่อย่างนั้นเลยไหม
มีอยู่ฉากหนึ่งเนี่ยบางกลุ่มอาจจะอาจจะไม่ไหวนะคือฉากแบบแกกับปู่กับหลานนอนด้วยกัน
ครับ
แล้วก็แกก็หันมาไอ้หลานก็งงว่าให้ ปู่ถอดถอดเสื้อทำไม ปรากฏว่าอ่าแกก็บอกว่าถ้าไม่ไม่มันใส่เสื้อนอนนอนไม่สะดวก
อ่าอ่าอ่าบางคนเขาชอบเขาชอบถอดเสื้อนอนครับ
อ่านอนไม่หลับนอนไม่หลับ โอเคไม่เป็นไรงั้นเออเออเออ
อันนี้นี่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 
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
I want you to tear open my bra like it's
หนึ่งนาทีไอ้แซคแอฟฟอนบอกไอ้มีอะไรมาเคาะหัวเลยวะ <laughs> ปรากฏว่ามาเป็นดุ้นของเดนิโร
<laughs>
เออมันเห็นภาพเลยอ่ะป๊อก
อ่า ถ้าถ้า
ฟาดหัวมา
คนที่ชอบดูไอ้ Dirty Joke อย่างเงี้ยก็จะก็จะชอบ
อะไรก็จะชอบบ้างก็จะชอบบ้าง
อ่าดูหนังพวกไอ้ซาชาบารอนโคเอนมา
เออก็จะ
เละๆอย่างนั้นก็จะชอบแต่มันมีความต่างกันคือไอ้บารอนโคเอนเนี่ยมันเป็นแบบนั้นมา
ก็จะชอบ ใช่
ตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อไหร่แล้ว
ก็จะเป็นอย่างนั้นตลอด
แต่โรเบิร์ตเดเนโรเนี่ยแฟนเขารับไม่ไหวว่ะพี่แฟนเขาดู
ผมไม่แน่ใจอะก็ก็รับไหวไหมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าไอ้บทแบบนี้
อ่า ครับ
มันมีอยู่ไม่กี่คนที่จะรับบทได้ไง
อ๋อ
และเดนิโรมันเป็นคนนั้นคนที่ทำให้เราเชื่อด้วยว่า มันมันได้ใจเว้ยเออมันมันคงทำอย่างนี้ได้จริงๆอ่ะแบบนั้นอ่ะ <laughs> เดี๋ยว
เอาลงทุนเดโรลงทุนเล่นเป็นบ้าบ้าบอบอมีฉาก
อืม
dirty joke เต็มไปหมด คุ้มไหมเฮ้ตลกไหม
สำหรับผมเนี่ยผมชอบ
ครับผม
แฟนผมก็ชอบนะ แต่ว่าถ้าถามคือลูกผมก็ชอบอย่างนี้ดีกว่าเออก็นั่งดูอยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าถามเราเนี่ยเราเคยดูหนังปู่ที่มันแสบกว่านี้ไง
อ๋อ คือ
นึกอะไร Bad Grandpa
ไอไอ ไอ Jackass ใช่ไหมฮะไอ Jackass เออใช่ Bad ใช่ไหมพี่นัน
Bad Ass เอ อ ไอ้น็อก น็อกวิลใช่ใช่
Bad Grandpa ใช่ไหม
เออ
จอห์นนี่น็อกซ์วิลเล่นอันนั้นเป็นเป็นไอ้น็อกซ์วิลนะแต่มาแต่งเป็นคนแก่
ใช่ ปู่กับหลาน เออ
แล้วก็เป็นกึ่งกึ่งสารคดีนิดๆ แล้วปู่กับหลานก็ไปทำอะไรที่
อืม บ้าบ้าบอๆแสบทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้โห อันนั้นสำหรับพี่ต่อพี่ต่อว่าปู่นั้นตลกกว่า
อันนั้นคือปู่นั้นตลกกว่าแล้วแล้วก็แสบกว่าแต่ว่าอันนี้มันก็จะได้ในเรื่องเขาเรียกว่า คือที่ปู่ทำบ้าๆเนี่ยมันทำบ้าๆเพราะ มันมีจุดประสงค์
อ๋อ ม
กลายเป็นพลิกกลายเป็นหนังครอบครัวในตอนท้ายได้
ี ทันไหมฮะ ทันไหมเละมันอย่างนั้นทั้งเรื่องแล้ว
ก็โอเคพอกล้อมแกล้ม คือมันก็หาเหตุผลอะไรไม่ได้มากนะนะอืมแต่ก็พอกล้อมแกล้มได้นะฮะก็ก็ก็มีองค์ประกอบที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะครบถ้วนอ่ะ
ฮะ อยู่แถวแถวไอ้พวก Bad Neighbor พวกนั้นไหมฮะ
หนังครอบครัว
Bad Neighbor อะไรนะไอ้ไอ้หมี
เอ อประมาณนี้
teddy bear อะไรนั่น เท็ด
เอ
แถวๆนั้น
อคือคือที่พยายามจะขมวดท้ายๆให้มันมีแบบ
ซึ้งกินใจหน่อยนึง
ซึ้งใจนิดนึง
นะครับอ่ะฉะนั้น ก็แนะนำนะสำหรับใครที่รู้ตัวว่าตลกกับเรื่องแบบนี้
เออถ้าชอบอ่ะแล้วก็
<laughs> ครับ
ในเรื่องมันก็อยู่แถวๆแคลิฟอร์เนียมาริบ
ครับผม ฉะนั้นจะต้อง
ูอะไร มันก็จะมีชุดว่ายน้ำแล้วก็มีนักศึกษามีเด็กๆมีนมมีอะไรให้เราดูอยู่อยู่เรื่อยๆแหละ
จะ หึมหึม นี่ไงมีนม <laughs> ที่กระที่กระจกเลย
เออ
อ้าวแนะนำให้ไปชมครับสำหรับใครที่เห็นตัวอย่างเห็นได้ยินพี่ต่อเล่าแล้วคิดว่าตัวเองมีรสนิยมในความฮาไปกับ
ก็เฮ้ยแต่แต่เดนิโรเล่นดีนะ
เรื่องราวประมาณนี้ ครับผม
เล่นดีเล่นดีเล่นเล่นจนเราเชื่อว่ามีแต่แกเท่านั้นที่ทำได้
นี่สุดยอดนักแสดงต้องเล่นได้ทั้งหมดทั้งมวล
เออ ใช่ฮะ
ต้องต้องเอาจับไอเดเน่เดลูอิสมาเล่นอย่างนี้บ้าง
เคยเคยเล่นหนังตลกมั้งไหม
โหไปตลกไงไหวพี่หน้าแม่งอยู่เงี้ย
เดลุยส์
เครียดที่ผายชีวิต
เดี๋ยวหงิกเดี๋ยวเคราเดี๋ยวเป็น
เดี๋ยวเสียงทุ้มเดี๋ยวเสียงแหลม
ลิงคอนเนี่ย
เดี๋ยวงอมลงเรื่อยๆเชี่ยมึงจะแก่ตายไหมเนี่ยเล่นแต่ละเรื่องอ้าวนี่คือ
หงิกด้วยหงิกอยู่เรื่องนึง
Dirty Grandpa นะครับพี่ต่อให้คะแนนหน่อยดีกว่าครับ
ครับ ก็ประมาณเอาอย่างนี้ดีกว่าคือผมผมนี่นะผมไม่ไม่ชอบตอนท้ายนะแต่คุณอภินันท์เนี่ยเขาชอบ
พี่ต่อคิดว่าถ้ามึงสกปรกไปจนท้ายเรื่องเลยเนี่ย
เออมันจนจบเลยเนี่ยให้สกปรกจนท้ายเรื่องเลยเนี่ยโอเคไม่ใช่ว่ามาตอน
จะโอเค มันยังมาทำเป็นคนดีขมุงขมวด
เออมามาขมวดอ๋อที่ทำไปเพราะว่าเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็
เออ
มันเหมือนไอ้มึงจะหลอกกูมาทำไมตลอดเวลาวะอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อ่า ก็เลยให้ไป
เอาไปสามจุดห้าพอแล้วกัน
สามจุดห้านะครับยังอยู่ในโซนของ
นางเอกน่ารักดีเราชอบ
ยังยังอยู่ในโซนของหนังที่น่าดูอยู่ดีนะครับนี่คือ
ฮะ
Dirty Grandpa ครับส่วน Now Showing ในวันนี้อภินันท์เอากี่เรื่องครับ อันนี้ก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> กี่เรื่องไปชมเดือครับ
ก่อนที่จะเริ่ม Now Showing ของเรานะคะ เราก็จะเพิ่มคำใบ้ดีกว่านะคะสำหรับคนที่อยากจะเลือกของรางวัลในวันนี้นะจ๊ะคำใบ้แรกค่ะ ปลอมตัว ปลอมตัวคำใบ้ที่สองคือ ยาเสพติดและเงิน ยาเสพติดและเงินนะคะ ส่วนคำใบ้ที่สามคือ ต่างคนต่างหลอกค่ะ ต่างคนต่างหลอก
ต่างคนต่างพูดไม่ออกใช่ไหม
หลอกค่ะหลอก
ไม่ไม่ใช่
ก็ทายเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะสำหรับปริศนาหนังในซองของเราในวันนี้ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ นะคะ
อ่า
มาถึงเวลาของ Now Showing แล้ววันนี้มีเรื่องเดียวนะคะ
ครับ
ก็คือ
ใครอยากได้รางวัลก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมอลิสอ่าอีกรอบหนึ่ง
ใช่หนูเพิ่งพูดเมื่อกี้เองอ่ะ
สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์เพราะว่ามันมีคนเม้นว่าเออถ้าอยากได้รางวัลเนี่ยเพราะเขาถ่ายถูกแล้วอ่า
สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์นะคะ อ๋อ คืออย่างนี้ว่า
ใน YouTube อ่ะอ่า
ใน YouTube เนี่ย
ครับ
ถ้าพิมพ์มาเราไม่นับ
ไม่นับนะไม่นับ
ต้องส่ง เอสเอ็ม เอส
สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวท้ายรายการเดี๋ยวจะโทรกลับไปนะคะ
ครับ ใครดูคิงคองใครดูอะไรแล้วก็มาเม้นกันได้
มา มาพูดคุยกันได้เพราะว่าตอนนี้เรามีจอแล้วเราสามารถอ่านของทุกคนได้เลยนะคะ
มามาพูดคุยกันได้ตอนนี้ ครับ ใช่แล้วก็แบบมัวไปนั่งกินเหล้าเพลินอย่างเดียวมาคุยกันหน่อยนะฮะ
<laughs> มาพูดถึงคองดีกว่านะคะ
อ่ะ คองคองอ่า
มันเป็นรีเมคหรือมันยังไงพี่
ไม่รีเมคครับคือเป็นการเขียนเรื่องใหม่ทั้งหมดนะไม่เกี่ยวกับอ่าอันเก่าเลย
เขียนเรื่องใหม่เนาะ แค่ base ว่ามันมีแค่คิงคองมานะคะ
ใช่คีคิงคองของซิเลียนอ่าอะไรนะอ่าซีคูเปอร์อ่าซีคูเปอร์ก็แค่นั้นมีตัวละครมา
ค่ะ เรื่องนี้ว่ายังไง
คือเรื่องนี้เนี่ยเซตเซตเออเซตใหม่เซตใหม่คือ
เป็นหนึ่งใน monster ค่ะเป็นหนึ่งใน Monster Universe
เออใช่ก็คือมันเซตใหม่ว่าเกิดขึ้นในยุคของปีประมาณปีเจ็ดสิบ
ค่ะ
เออหลักๆเลยนะ
ช่วงระหว่างช่วงสงครามโลกสงครามเวียดนามแล้วกำลังจะเดินไปโควอล
สงครามสงครามเวียดนาม คือจริงๆแล้วช่วงเวลามันต่อเนื่องมาตั้งแต่เอ่อสงครามเวียดนามสงครามเย็นสงเอ่อเอ่อสงครามโลกครั้งที่สองไล่มา
ใช่ สงครามโลกที่สองสงครามเวียดนามแล้วก็
นะ อืม
โควอด้วยนะคะ
ใช่ก็ช่วงนั้นก็พวกแบบอเมริกันมันก็เล่นสงครามจิตวิทยากับรัสเซียอยู่ใช่ไหมเอ่อก็มีการเขาเรียกบัฟกันว่าเออกูทำอันนั้นเจ๋งอันนี้เจ๋งแล้วส่วนหนึ่งโครงการของอเมริกาก็คือ
อืม อืม
Landsat
ค่ะ
ไอ้ Landsat นี่คือเอ่อ
สำรวจ
สำรวจขึ้นไปในอวกาศใช่ไหมส่องลงมาปุ๊บแล้วมันเจอดินแดนนี่เนี่ย
ค่ะ อืม
ไอ้เกาะอะไรเนี่ยเกาะกะโหลกใช่ไหม
เกาะหัวกะโหลกใช
เอ่อเกาะหัวกะโหลก
่
Skull Island เนี่ย แล้วมันก็เลยเอ่อไอ้ทีมวิจัยมันก็เลยหาเรื่องไป
ค่ะ
ว่าไปดูว่ามันมีอะไรที่ยังอยู่ที่นี่หรือเปล่าเพราะว่ามันสแกนเห็นอะไรบางอย่าง
เห็นแต่ยังไม่มีข้อมูลมากกว่านั้นเนาะ
เออ ว่ามันคืออะไรกันแน่ก็เลยพากันเข้าไปก็ทีมเข้าไปก็พวกแบบทหารที่เพิ่งกลับมาจากเวียดนามใช่ไหมเอ
ค่ะ อ่ามีทหารด้วย ม
อี
ช่างภาพ
ช่างภาพแล้วก็
ก็คือคุณบลีนะคะ
เอ่อทอมฮิดเดิลสตัน
ทอม ฮิดเดิลสตันเป็นทหารเก่า
อ่าเป็นหน่วยรบพิเศษทางอากาศ
ค่ะ
นะฮะก็นำทีมกันไป
เป็นยังไงทำไมต้องใช้นักแสดงเบอร์นี้เลยเหรอ
สุดท้ายก็ เอ้ยนักแสดงเบอร์นี้ก็มีใหญ่ๆนะโอ้โหแต่ละคนเนี่ยโอ้โหบรีลาสันนี่ก็ออสการ์นะ
ค่ะหลายคนเหมือนกันนะ เพิ่งออสการ์มาเลย
เออทอมฮิดเดิลสตันนี่ก็เนี่ยฮอตเหมือนกัน
ฮอตฮอตฮอต
เออซามูเอลแจ็กสันจอห์นกูดแมนจอห์นซีไลลี่
มาเต็มเหมือนกัน
โอ้มาเต็มมาเต็มคือแต่ละคนก็คือคือมันต้องมีอ่ะผมว่ามันต้องมีเบอร์นี้บ้างไม่ใช่แบบหนังเอ่อมันไม่หนังธรรมดามันหนังฟอร์มยักษ์นะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
<laughs> ตัวเนี้ยเออฉะนั้นผมว่าโอเคเลยกับการที่มีดาราพวกนี้มามาแสดงนะฮะ
ค่ะ อือฮึ เส้นเรื่องล่ะ มันเกี่ยวกับอะไร มันเป็นแอคชั่น
เออมันเป็น action comedy
อืม
action comedy จริงๆ บางคนพยายามจะมองให้เป็นดราม่าแต่จริงๆ แล้วผมว่ามัน action comedy มันเยอะนะ มีอารมณ์ขันมีอะไรดูคือคือ
ค่ะ อืม
คือเหมือนเหมือนเราดูหนังแบบเอ่อหนังบันเทิงเรื่องหนึ่งเอ่อซึ่งก็เล่าเรื่องมีทั้งสสลับด้วยอารมณ์ขันมีทั้งแอคชั่นแต่แอคชั่นจะเยอะเออแอคชั่นเยอะอลิสก็ดูแล้วเนี่ยใช่ไหม
อืม ใช่แต่หนูอ่ะขำแทบจะคนเดียวเลย <laughs> หนูก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคนอื่นไม่ขำกับหนูหรือเปล่า
คือหนังมัน ไม่ หนังมันขำหนังมันตลกมันตลกร้ายอารมณ์อะไรต่างๆอื
เนาะเนาะเนาะ ค่ะใช่ตลกร้าย อืม
มคือแม้แต่การแสดงอะไรต่างๆนี่ผมก็ยังว่าขำนะอย่างซามูเอลแจ็กสันยืนจังก้าอะไรยืนจังก้ามองไอ้คิงคองเนี่ยเออ
วิธีการเออ หนูขำมากตอนตัดสลับอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออมันเป็นมันเป็นหนัง
แต่ว่าแอคถ้าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องแอคชั่นดีกว่าได้เลยไหมคะ
อืม ได้เลยได้เลยโอ้โหฉากใหญ่เอฟเฟกต์ดีนะและคิงคองเป็นอะไรที่ใหญ่กว่าเดิมเป็นสิบเท่า
อ่าฮะ ค่ะ
คือตัวตัวนี้รู้สึกว่าจะสูงที่สุดใหญ่ที่สุดแล้วนะเท่าที่เคย
ตั้งแต่ที่มีคิงคองมาเนาะ
ร้อยเมตรอ่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะอืม
พูดถึงว่าเราจะเห็นคิงคองในบทบาทไหนพี่ในฐานะที่มันมาอยู่ Monster Universe เราเห็นเราเห็นบางส่วนในตัวอย่างแล้ว
มา มันมันจะอยู่ยังไงนะ
คือเราจะเห็นว่าบทบาทของคิงคองในเรื่องนี้เป็นยังไงอะ
อ๋อเฮ้ยบอกเล่าไม่ได้เล่าเล่าไม่ได้เล่าไม่ได้จริงๆแล้วก็คือเราก็รู้จักคิงคองว่า
อ๋อเราไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ
จริง ๆ แล้วแกก็ไม่ใช่ตัวร้ายอะไรนะ
อืมอืม
เออคือคือมันมันมีทำโอ้โห
เนอะเพราะที่มันมีผ่านๆมาก็แบบมีความรักมีอะไรอีกค่ะ
มันทำกันเยอะแยะไงอย่างเอ่อแต่จริง ๆ ผมว่าไอ้คิงคองภาคนี้เอาไปจับกับภาคแรกจะดีที่สุดเลย เหมือนเหมือนเหมือนเขาเขาจะเขาไปแก้โจทย์ของภาคหนึ่งอ่ะ
เนอะเขาบอกเขา base มา
อ่าเขาแก้โจทย์ภาคหนึ่งคือคืออลิสดูมาปีหนึ่งเก้าสามสามได้ดู
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
โอ้โห อันนั้นแบบคิงคองมากเลย โอ้โทษโทษที <laughs> คือ
อืม ยังไงคะหมายถึงว่า
คือแกดูเป็นคล้ายๆ พวกมนุษย์โลกที่สามซึ่งแบบตื่นเต้นกับแสงสีเจอนางเอกแอนดาโล
อื ม
แล้วก็แบบไปเหมือนได้ได้ของเล่นใหม่อ่ะเออ
ค่ะ ได้ของอ่าค่ะ
แล้วก็แบบโอ้กูก็ไปหลงไหลสุดท้ายก็โดนจับไปนิวยอร์กตายเลยทีเนี้ย
ค่ะ เออ
คิงคอง
เพราะเขาก็ยัง
จะ
base มาอยู่ดี
แต่คืออันเนี้ยมันมันก็ให้เกียรติคิงคองมากขึ้นไง
อืมอืมอืม
เออคือมันตีความใหม่
เหมือนกลับไปหารากเหง้า
อืมแล้วมันก็อิงกับพวกแบบสงครามเวียดนามอะไรเงี้ยคืออเมริกันไอ้กันอะไรเงี้ยมันก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
กลางชิบหายเลยช่วงนั้นน่ะคืออืม
เออช่วง อืมค่ะ
คือข้าคือเจ้าโลกข้าคืออะไรต่างๆ มันก็คิดอย่างนั้น หนังมันการเมืองนะ
อืมจริงๆก็การเมืองใช่
การเมืองแข็งแรงมากเลยเรื่องนี้ เอ่อ แล้วก็คือจริงๆเนี่ยคือถ้าจะคิดถ้าจะวิเคราะห์เอาเรื่องการเมืองผมว่าก็ซีเรียสเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับคนที่
ถ้าดูเอาบันเทิงเออเอาบันเทิง
เออเอาบันเทิงเอาบันเทิงเข้ามันหนังตลกหนังแบบแอคชั่นตลก
ค่ะ
comedy
พี่ดูระบบไหนอันนี้เรื่องนี้เข้าหลายระบบเหมือนกันนะ
อ่าดู
IMAX มี โฟร์ ดี
ผมดู IMAX สาม
IMAX โฟร์ ดี ก็มี
ดี
อืมโอ้สามเป็น สาม ดี เนาะใช่ไหมเรื่องนี้มี
เอ่อ IMAX สามมิตินะฮะ
สามดี
ก็โอ้โหคิงคองนี่ตัวเท่าโอ้โหตัวเท่าบ้าน
คุ้ม อืมจริงจริงจริง
เออมันมัน
ค่ะ
อืม
มีอะไรอีกไหมคะมีใครสงสัยมีคำถามไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมี ก็ว่าเอ่อใครใครไปดูคิงคองมาแล้วก็คุยกันได้ บอกว่าใหญ่ยาวจริงๆครับคิงคองภาคนี้พระเอกเคยเป็นโลกินี่อ้าวก็ใช่ครับอืมหนัง
พระเอกเคยเป็นโลกิ ใช่ค่ะใช่หล่อมากเลยอ่ะ
อืมมีเถียนจิ้งแสดงด้วยอ่าก็ใช่ครับ เถียนจิ้ง
คือบางคนก็มองว่าเธอเป็นข้อดีงามของหนังเรื่องนี้นะแต่ว่าบางคนก็
อืม
เอ๊ะมาทำไมนะ
เอ่อก็บอกว่า
<laughs>
เอ่อ
เป็นสีสันหนูว่า
เป็นสีสัน
เนาะ
ก็ไม่ใช่หรอกคือแหมการตลาดยุคนี้
นะเราก็เข้าใจไง
เงินดาราอินโดอินเดียถ้ามาได้ก็มาแล้วแหละ อืม
<laughs>
ตลาดเขาใหญ่จะตาย
ค่ะ
อ่าคองตัวใหญ่มากๆ เพราะทำไว้ปูพื้นทำต่อสู้กับก็อดซิลล่าก็จริงครับ
ใช่ก็มีคนหลายคนเตือนมาว่าอย่าลืม end credit
เออ end credit
หนูพลาดไปแล้วว่าหนูอยู่ไม่ถึง
โอ้ยพลาดไปแล้วไปไปตีตั๋วดูใหม่เลย
ใช่ไหมยอมดีไหมหลายคนบอกคุ้ม
เออ <coughs> บอกว่า บอกขอขอตีตั๋วราคาดูไอ้นี่ไง
ใช่ไหมแอบไปดู
ไม่ไม่ตีตั๋วดู end credit บอกเขา
บอกเขาเนอะ
เออสักยี่สิบบาทก็ได้เงี้ยเข้าไปดู
ขอดูหน่อย เขาบอกว่าคุ้มมากๆนะคะต้องต้องอยู่รอเนอะสำหรับ
เออ
end credit พี่อภินัทว่าไงคุ้มไหม
ใช่ คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มเนอะ
ก็เวลาแค่นั้นหนูคุณจะไปทำทำอะไรไร้สาระกว่านี้ตั้งเยอะแยะ
รอไปเถอะเนอะ สำหรับใครที่อยากจะรู้จักคองเพิ่มขึ้นนะคะก็เดี๋ยว Scoop ของเราในวันนี้มีจัดเต็มไปด้วยนะคะคิงคองสัตว์ยักษ์ขายดี
ครับ อยากให้ไปดูไปดูไปดู
ไปดู
เออบางคนบอกว่าก็ดูแบบไม่ค่อยมีอะไรแต่จริงๆมันมีอะไรเยอะเยอะเยอะอืมครับ
มีเยอะ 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 เนาะ มุมความสัมพันธ์หลายๆอย่างก็น่าสนใจด้วย
แล้วก็สมสมสมศักดิ์ศรีที่ว่าจะปูไปสู่ภาคต่อไปได้อืมมันไม่ใช่หนังแบบกะโหลกกะลาอืม
อืมก็ Monster ที่ดีนะคะอ่ะคะแนนดีกว่า
ครับ
ร้อยเก้าสิบ ให้คะแนนเท่าไหร่ดี
ร้อยเก้าสิบผมให้สักร้อยแปดสิบแล้วกันนะ
หายไปไหนสิบล่ะ
โอ้หายไปหาย อ่ะอ่ะ
หายไปไหนสิบอ่ะ
หายไปสิบก็ จริงๆมันก็มีช่วงเหนื่อยนะ
อืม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 
ช่วงช่วงแบบคุยกันเยอะไปหน่อย
ค่ะค่ะ
ว่าไอ้ไอ้ถ้าไม่มีจอห์นซีไลลี่เข้ามาเนี่ยผมว่ามีเหี่ยวมีเหี่ยวเหมือนกันนะ
เนอะมีมีฝั่งนู้นมีเหี่ยวเหมือนกันอืม
เออมีเหี่ยวนะตอนที่ไปฝั่งตะวันออกอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ฝั่งทหารนะเนอะ
อืม แต่ว่ามันดีขึ้นมาเพราะจอห์นซีไลลี่ไงมันแสดงแบบโอ้โห
ค่ะ เข้ามาเติม
เออ
ค่ะอ่ะ
ชอบครับอ่ะ
ร้อยแปดสิบเต็มร้อยเก้าสิบพี่อภินันท์บอกว่าควรจะไปดูกันนะจ๊ะ
ผมเมาเหล้าแล้วครับก็เมาไปดูไปอ่ะโอเคนะ
ไม่อย่างนั้นสิอ่ะนี่คือ Now Showing ประจำสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามนะคะส่วนตอนนี้ถึงเวลาของ Asia Rama ค่ะ
ครับ
นั่นคือ Now Showing ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครไปดูมาแล้วอยากจะมาร่วมพูดคุยก็ส่งเข้ามาที่ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ YouTube Live ก็ได้นะครับ ก่อนจะไปดู Asia Rama กัน เราจะมาใบ้ปริศนาหนังในซองกันก่อนนะครับ ใครตอบถูกเป็นคนแรกจะสามารถได้เลือกของรางวัลในรายการนะครับคำใบ้แรกคือปลอมตัวคำใบ้ที่สองยาเสพติดและเงินคำใบ้ที่สามต่างคนต่างหลอก และคำใบ้ที่สี่คู่หูนึกถึงหนังเรื่องไหนส่งมานะครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วน Asia Rama ในสัปดาห์นี้ เราจะมาทำความรู้จักกับดาราเด็กในหนังจีนหนังฮ่องกงกัน ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันในช่วง Asia Rama ครับ
Asia Rama ภูมิใจเสนอ อดีตถึงปัจจุบัน ดาราเด็กจากหนังจีน ดาราเด็กคืออีกหนึ่งสีสันของหนังจีนมาตั้งแต่ในอดีต หนังหลาย ๆ เรื่องใช้ความน่ารักของเด็กมาเป็นจุดขาย บางคนก็ออกจากวงการบันเทิงไปตั้งแต่ยังเด็ก ส่วนบางคนก็เปลี่ยนบทบาทไปจนแฟน ๆ แทบจะจำกันไม่ได้ และนี่ก็คือดาราเด็กจากหนังจีน ห้า คน ที่แฟน ๆ น่าจะจดจำกันได้ดี กับภาพในปัจจุบันที่แทบจะไม่เหลือเค้าเดิมของในอดีต
怕咩啊？我已經死過一次啦。
你真係唔怕死？
唔怕。
ดาราเด็กที่ชื่อว่าเสี่ยเหมียวเคยโด่งดังสุดๆอยู่ในยุค เก้าสิบ เป็นดาราเด็กที่มาพร้อมกับฝีไม้ลายมือด้านกังฟูชนิดเกินตัวจนได้มีโอกาสเล่นหนังบู๊ดังๆประกบกับดาราระดับซุปเปอร์สตาร์มากมาย โดยเฉพาะเจ็ตลีที่เสี่ยเหมียวคนนี้เคยแสดงเป็นลูกชายของเขามาแล้วในหนังถึงสองเรื่องซึ่งเสี่ยเหมียวที่เป็นวูซูรุ่นจูเนียร์ก็มีโอกาสโชว์คิวบู๊ตามถนัดที่ถือว่าไม่ด้อยกว่าเจ็ตลีเลย ปัจจุบันเสี่ยเหมียวโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวและยังมีผลงานออกมาให้ชมกันเรื่อยๆทั้งหนังและซีรีส์ส่วนใหญ่เป็นงานแนวบู๊ตามถนัดแม้คนที่ติดตามผลงานกันมาตั้งแต่เด็กๆอาจจะจำเขาไม่ได้เลยก็ตาม ดาราเด็กอีกคนที่แฟนๆหนังยุค เก้าสิบ น่าจะจดจำกันได้ดีก็คือเจิ้งเสียหมินเจ้าของบทหวงเฟยหงวัยเด็กในหนังไอออนมังกี้หรือมังกรเหล็กตันที่ดอนนี่เยนรับบทเป็นหวงฉีอิงพ่อของหวงเฟยหง
一屋無縫，跟都跟唔到。
ดารากังฟูตัวน้อยคนนี้ได้แสดงบทบู๊มากมายโดดเด่นไม่แพ้กับดอนนี่เยนผู้รับบทนำเลยเจิ้งเสียหมิ่นแชมป์กังฟูระดับจูเนียร์ของฮ่องกงคนนี้จริงๆแล้วเป็นเด็กผู้หญิงและเธอยังมีผลงานการแสดงหนังเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น เพราะจริงๆแล้วหนังมังกรเหล็กตันไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรในฮ่องกงนักกว่าจะดังที่เมืองนอกก็เมื่อหนังเข้าฉายไปแล้วหลายปีพ่อแม่ของเจิ้งเสียหมิ่นเลยสนับสนุนให้ลูกสาวกลับไปเรียนหนังสือและเน้นด้านการเป็นนักกีฬาวูซูแทนที่จะมาเป็นนักแสดง
多謝各位，多謝我隊友。
身高是一米六二。
ปัจจุบันเธอได้กลายเป็นนักกีฬาวูซูอย่างเต็มตัวและยังประกอบอาชีพเป็นตำรวจที่ฮ่องกงด้วย
这名队员也是多次参加世界大赛，非常的完美。
ทิ้งผลงานเรื่องมังกรเหล็กตันเอาไว้เป็นหนังเรื่องแรกและเรื่องสุดท้ายในชีวิต
哦，他得到了一个非常的高的分，九点七分。
阿妈啦，来啦，我来复习一遍啦。你若讲袂出来，我咧配甲变。
ดาราเด็กอ้วนที่สร้างสีสันให้กับหนังไต้หวันประเภทกิ้วกากิ้วจิ๋วแต่ตัวก็ยังคงมีงานมาจนถึงปัจจุบัน
有，惊我鬼啊！
真的假的？不打算喝啊？
โดยเฉพาะได้มีโอกาสเล่นหนังดังแห่งยุคของไต้หวันเมื่อหลายปีก่อน You Are the Apple of My Eye ด้วย
要你管。
请让我继续喜欢你。
แต่สำหรับดาราเด็กจากวงการหนังจีนในระยะหลังคงไม่มีใครดังเกินสู้เจียวอีกแล้วดาราเด็กที่เล่นเป็นลูกชายของโจซิงฉือใน ซี เจ เซเว่น ซึ่งตอนที่หนังเข้าฉายคนก็แทบไม่ทราบกันเลยว่าจริงๆแล้วสู้เจียวคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงซึ่งทางผู้สร้าง ซี เจ เซเว่น ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรสู้เจียวไปไหนก็แต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาอยู่ตลอด งานแสดงในหนังเรื่องต่อๆมาของสู้เจียวก็กลับไปแสดงเป็นเด็กผู้หญิงตามปกติทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องกอริลลาเล่นเบสบอลมิสเตอร์โกด้วยที่ทำเอาแฟนหนังเมืองไทยงงกันอยู่ไม่น้อยว่าทำไมลูกชายของโจซิงฉือจึงกลายเป็นเด็กผู้หญิงแบบนี้ไปแล้ว
You wanna play? Yeah.
การเอาเด็กผู้หญิงมาแสดงเป็นเด็กผู้ชายเป็นเรื่องปกติของวงการหนังฮ่องกงมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วเพราะผู้สร้างสามารถเลือกเด็กผู้หญิงที่ค่อนข้างอายุโตขึ้นมาหน่อยให้มาเล่นบทตัวละครเด็กชายที่อายุน้อยกว่านั้นได้แต่ก็ไม่แปลกที่การทำแบบนี้ในยุคปัจจุบันจะทำให้คนดูงงไปตามๆกัน เพราะไม่ใช่แค่สู้เจียวที่รับบทเป็นตัวเอกใน ซี เจ เซเว่น เท่านั้นแต่เด็กตัวร้ายในหนังที่มีชื่อว่าจอห์นก็สวมบทบาทโดยนักแสดงเด็กผู้หญิงที่ตอนนี้ก็โตเป็นสาวแล้วเช่นเดียวกัน
นี่แหละครับเรื่องราวของดาราเด็กในหนังจีนนะครับ
ครับ
มีคนบอกว่าเข้อย่างน่ารัก คืออะไรวะ
น่ารักดีน่ารักดี
อีกเรื่องก็ผู้ชายขายน้ำ <laughs> เนี่ยเขียนเนี่ย
เออใน YouTube นี่บันเทิงดีนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะกลับมาดู
เออ
Scoop กันนะครับฉะนั้นใครชอบดู
ค่ะ
Scoop ก็ไปตามพักตามพวกมาให้ได้ฮะ
เขาทายก็ได้
อะไรก็ชื่อ โอ้โหก็ทายหนัง
ผมคิดว่าทายหนังในซองเรื่องผู้ชายขายน้ำ
อาจจะใช่ก็ได้ครับตอนนี้พักสักครู่ครับ